มีทั้งการกินการอยู่เยอะแยะมากมายใช่ไหม
มีทั้งวัดมีทั้งการเป็นอยู่ คนในเกาะเกร็ด
ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ เขาจะให้เขานะคะวันจันทร์
เขาไปแล้วอ่ะ
สิบห้านาที
สิบห้าครั้ง
สวัสดีค่ะ ไม่ต้องสวัสดีแล้ว ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ ก็บอกว่าไหนพวกมึงโยนกันไปวะ
การค่ะ การเผาค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็จะมาถามผู้รู้กันค่ะ
เออเออเออ
ชาวเกาะเกร็ดนะครับที่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พัดกันไหนเกิลสาธิตดิ หยิบพัดขึ้นมาพัดพัดพัดแล้วก็วาง แล้วก็เดินกลับบ้านเลย
ถนนไม่ได้ ข้ามถนนไม่ได้